มาชมวิถีชีวิตชาวนาในภาคกลางนะคะ น้ำในคลองชลประทานก็มี เต็มสองฝั่งคลองเลยนะคะ บ้านเราการชลประทานจะ ดีมากเลยนะคะ น้ำจะมีตลอด ชาวนาก็จะมีน้ำทำนา ฤดูไหนที่น้ำต่ำกว่า ท่อเขาก็จะสูบขึ้นนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ต้องสูบเพราะว่าเปิดประตูระบายน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะ เปิดประตูระบายน้ำเพื่อให้น้ำเข้ามาสู่ เขาเรียกคลองส่งนะคลองส่งน้ำนี่ก็เป็นท่อที่เราไม่ต้องเปิดประตูเนี่ย จะไหลเข้ามาเองเลยนะคะ เป็นคลองส่งน้ำที่ออกไปสู่ นาที่กว้างใหญ่นะคะ นาที่กว้างใหญ่ นาผืนนี้ก็กว้างใหญ่มากเลยนะคะ หลายแสนไร่เลยนะคะ ทุ่งนี้ น่าจะหลายแสนไร่เขาเรียกทุ่งบางขามนะ จะเป็นทุ่งรับน้ำอีกทุ่งหนึ่งนะคะ ภาคกลางเราจะมีทุ่งรับน้ำเยอะนะคะ นอกเหนือจากฤดูทำนาแล้ว ก็จะเป็นทุ่งรับน้ำนะคะ ในช่วงฤดูหนึ่งของ1 ปี นี่ก็เป็นการย่ำนานะคะ ย่ำนาก่อนที่จะหว่านนะคะ ก่อนที่เราจะมาย่ำแบบนี้เขาก็จะใช้รถไถใหญ่ไถก่อนนะคะ รถไถใหญ่ไถก่อนแล้วก็จะปล่อยน้ำเข้านา ปล่อยน้ำเข้านาแล้วก็มาใช้ รถย่ำนะคะ บ้านเรายังเป็นรถย่ำนาแบบนี้อยู่ อาจจะเห็นไกลๆอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะนาสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ นากว้างมากเลยนะคะ เมฆก็ครึ้มเป็นฤดูนี้เป็นฤดูที่ดีมากเลยนะคะ ชาวนาก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เมฆครึ้มทั้งวันแต่ฝนไม่ตกนะคะ ก็สะดวกสบายทุกอย่างนะคะ นั่งแล้วไม่ได้เดินตามแล้วนะคะ สมัยก่อนนี้ ต้องเดินตาม เดี๋ยวนี้ใช้นั่งแบบสะดวกสบายแล้วไปไหนก็มีรถ ลากรถไปด้วยนะ ต้องใช้รถ2 คัน 3 คันเนาะแต่ละแปลงเนี่ยอย่างแปลงนี้ก็ใช้ แปลงนี้นา15 ไร่ ใช้รถย่ำ2 คันนะคะก็จะแบ่งกันอยู่ เป็นชุดนะคะ แปลงไหนที่นาเยอะก็จะหลายคันหน่อยนะ อันนี้ก็แค่15 ไร่ใช้2 คันก็พอดี สะดวกสบายทุกอย่างเลยนะคะ สมัยก่อนนี้เดินตามจนปวดขาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินตามแล้วนะคะ ไถวนวนวนไป วนวนเสร็จแล้วก็ มีหลายขั้นตอนนะในการที่จะทำนา ถ้ามีโอกาสจะถ่ายทำให้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงนาใกล้ๆบ้านใกล้ถนน เวลาเก็บเกี่ยวก็จะสะดวกสบาย อยากให้พี่ๆทุกท่านได้เห็นได้ชม การทำนาในภาคกลางเนาะ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ ก็พอจะหามาให้ชมได้นะคะ คือถ่ายจากที่ไกลมากเลยนะที่ซูมเข้ามาให้เห็นขนาดนี้นะ ย่ำรถสองคันก็ย่ำวนไปค่ะ วนไปนกก็ หากินอยู่ไม่ห่างช่วงนี้นกไม่เยอะนะคะเพราะว่า ทุกทุ่งจะมีการไถทำนาหมดเลย นกก็ไม่ต้องอยู่กันแบบรวมตัวคือกระจายกันออกไปหากิน ไม่ต้องมานั่งแย่งกัน แปลงเล็กแปลงน้อยนะคะตอนนี้ก็คือ แบ่งกันไปเธอไปหากินแปลงนั้นฉันมาหากินแปลงนี้นะคะ นกก็เลยจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่จะเป็นช่วงฤดูที่ ทำนาปังอันนั้นนกจะเยอะนะคะทำนาปังนกจะเยอะมากเพราะว่า จะทำนาไม่พร้อมกัน แต่นี่คือนาปีจะทำนาพร้อมกันค่ะ ทำนาพร้อมกันทั้งทุ่งที่กว้างใหญ่ คือจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเว้นว่างมาหยุดทำนา ระหว่างมีนาเมษานะคะที่จะเริ่มหยุดนะคะ ใครเกี่ยวแล้วก็จะหยุดเลยหยุดทำจนมาถึงพฤษภา ก็เริ่ม ทำพร้อมกันเลยนะคะ คือไปทางไหนก็จะได้ยินแต่เสียงรถไถนารถย่ำนานะคะช่วงนี้ สนุกสนานนะคะ เข้าโค้งแบบสบายๆเลยนะคะ คือ การทำแบบนี้ก็คือทำประจำนะต้องคนที่ทำประจำอย่างคนที่ไม่ได้ทำประจำก็ทำไม่ได้นะ เมฆจะ ครึ้มตลอดเลยนะคะ มีอยู่สองคันก็ไถวนให้ดูอยู่นี่แหละนะแค่สองคัน ถ้าแปลงไหนใหญ่ๆอ่ะเป็นแปลง 20-30 ไร่อย่างนั้นน่ะจะใช้รถเยอะอะแบบนั้นสนุกนะคะ แบบนั้นเขาจะแบ่งกันเลย ถ้ามีถึง4 คันเนี่ยจะ เสร็จไวแล้วก็จะแบ่งส่วนได้น่าชมนะน่าชมกว่านี้นะคะ การทำนาบ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ พอย่ำนาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีแวะร่องน้ำนะแวะร่องน้ำ พอแวะ นี่เขาย่ำนาเสร็จนี่เดี๋ยวเขาจะชักร่องน้ำให้เราเลยนะคะ แล้วเราก็จะต้องใช้จอบอันเล็กๆอ่ะเดินไปแหวะร่องน้ำเพื่อให้ร่องน้ำไหลสะดวกขึ้นนะคะ เพราะว่าที่รถเขาชักร่องไว้ให้แล้วอ่ะ อาจจะไม่กว้างหรือไม่ลึกไปอาจจะเป็นแอ่งน้ำก็จะติดขังแต่เราก็ต้องช่วยโดยการที่มาแหวะร่องน้ำช่วยด้วยนะคะ ถ้าเป็นนาดำก็ไม่ต้องนะแต่อันนี้เป็นนาหว่านเขาเรียกนาหว่านน้ำต้มเนาะ ในภาคกลาง ถ้านาดำก็มีแค่รถไถคันเดียวไม่ต้องมาย่ำอย่างนี้ก็สบายแล้ว บางบ้านบางที่อาจจะว่าโอ้แถวบ้านไม่มีใช้แล้วรถแบบนี้นะคะ แต่ทางภาคกลางเรายังมีแล้วก็ประยุกต์ใช้แบบสะดวกสบายนะ เพราะนาบ้านเราไม่ได้ทำแค่5 ไร่10 ไร่เนาะ บางคนทำ50 ไร่100 ไร่ เนี่ย15 ไร่2 คันนะเราจะมา <laughs> ไม่ใช้แบบนี้ก็ไม่ได้เนาะใช้คนก็คงไม่ไหวแล้วจะใช้วัวใช้โคอย่างสมัยก่อนมาเดินไถก็ไม่มีแล้วนะ บางบ้านเนี่ยบ้านฉันหมดสมัยแล้วที่จะใช้รถแบบนี้พื้นที่การทำนาของแต่ละบ้านก็แตกต่างกันไปนะอันนี้เป็นนาในภาคกลางก็คือจะเป็นนาที่ลุ่มนะคะ นาลุ่มน้ำเจ้าพระยา เป็นนาลุ่ม พื้นนาจะเสมอกันเลยนะคะเรามีนาเนี่ย15 ไร่ก็ใช้ คันนาแค่อันเดียวไม่มีแบ่งครึ่งนะคะ ก็คือใช้คันนายาวไปเลย เวลาไถเวลาเกี่ยวจะสะดวกสบายแต่ถ้าเกิดเป็นนาที่แบบว่าใช้เป็นคันนาแปลงเล็กแปลงน้อยแบบนั้น เวลาไถเวลาเกี่ยวเนี่ยลำบากนะคะ รถเกี่ยวก็ต้องปีนคันนาบ้างอะไรบ้าง บางทีบนหัวคันนาก็จะมี อะไรต่างๆที่จะทำให้รถเกี่ยวติดหรือรถไถติดนะคะ ทางภาคกลางก็เลยนิยมทำนาเป็นแปลงใหญ่ๆไปเลย เพราะว่านาจะเป็นพื้นเดียวกันน้ำก็จะเสมอนะคะ น้ำจะเสมอ ไม่ต้องกลัวว่า ทางนู้นจะต่ำทางนี้จะสูงนะคะ ส่วนมากจะเป็นนาพื้นเดียวกันไปหมดเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการสามัคคีด้วยนะคะ ชาวนาที่ทำนาอยู่ด้วยกันก็คือต้องสามัคคีกันด้วยเวลาทำนา คือหลายๆท่านหลายๆบ้านก็อาจจะ เห็นแตกต่างกันไปนะคะ แต่ภาคกลางเนี่ยคือเวลาเกี่ยวเขาจะคนไหนเกี่ยวพร้อมกันเนี่ย ทางขึ้นทางลง อย่างนาติดถนนเนี่ยทำก่อนแบบนี้ แล้วนาที่ถัดไปก็จะมีทางขึ้นทางลงเหมือนกันนะคะ มีถนนสู่ท้องนากว้างๆยาวไปเลยนะคะ รถเข้าไปถึงกลางทุ่งเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีทางขึ้นเวลาเกี่ยว ภาคกลางส่วนมากจะทำไว้แบบนี้แล้วนะคะ บางที่ไม่มีทางขึ้นเนี่ยลำบากมากเลยนะคะ ต้องมาขอทางขึ้นกับเพื่อน ถ้าเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เพื่อนฝูงก็จะไม่ค่อยอยากที่จะ ช่วย สู้เรารักสามัคคีกันไว้เนาะ ชาวนาไทย ทำอะไรก็ ช่วยเหลือกันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไถไป ขี้โคลนจะดีดมาใส่หรือว่าอะไรเลยนะคะ เพราะเขามี ที่กันโคลนดีดอย่างดีเลยนะคะ สมัยก่อนนี้กว่าจะไถนาเสร็จนะ เปื้อนขี้โคลนมอมแมมเลยนะคะ แล้วต้องคอยที่จะไป เฉือนหญ้าออก ไปเฉือนหญ้าออกจาก ไถหรือก็เขาเรียกฐานเนาะ ฐานไถ บรรยากาศ ที่นาในภาคกลางก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ภาพอาจจะไม่สวยงามชัดเจนมากนะคะ ขอโทษขออภัยติชมกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเจ้าบ้านจะ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าบ้านได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย